เป็นดึงดาว่รอบนะ3รอบ3รอบเลยเหรอเปิดเพลงดนะังเลยเปิดเพลงดัง และเกี่ยวข้องอะไรกับเหตุการณ์ระเบิดที่เมืองเบียร์ถึงน้องพลจะเป็นโควิดพี่ก็จะดูแลเพื่ออยู่กับน้องพลถึงว่ามันจะระเบิดพี่ก็จะพาน้องพลหนีครับขอบคุณนะครับก็รู้จักพ่อกันมาเป็นเวลาปันสมควรแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ได้ทำพิธีมาให้ถูกต้องนะครับก็มา,อา,อาขอน้องพลอยนะครับเพื่อได้เป็นผู้ชีวิตอของน้องมิน้นนะครับก็มาขอเป็นทางการอีกทีนะครับก็ในเมื่อคุณพ่อกับคุณแม่ฝั่ง,งพี่มิน้นมาขอทางเราก็โอเคค่ะยินหีค่ะ <laughs> It like to hold his hand when he tells you that you're all he wants and Can't stop thinking about him. And would he understand if I told him I'm happy?